มีคนเลื่อยขาเก้าอี้อ๋อไม่ใช่ นั่งแล้วน้ำหนักเยอะมันหักอะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือบอกว่าตึกเนี่ยมันเริ่มพังเริ่มร้าวแล้วเราก็ต้องมีการเขียนโครงการว่าเราจะทำอะไร1 2 3 4นะแล้วเราได้รับงบประมาณเราก็ไปประกาศแผน งบลงทุนหรือแผนพวกก่อสร้างอะค่ะมันตายตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพวกซื้อจ้างทั่วไปหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกจะซื้อโต๊ะครุภัณฑ์อะไรเนี่ยพวกนี้มายิบย่อยเราก็สามารถเพิ่มแผนได้ นะคะเพราะว่าในตัวมาตรา 11 เราบอกว่าต้องมีการจัดทำแผนประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะชื่อโครงการโครงการอะไรที่ท่านจะทำวงเงินเท่าไหร่ ระยะเวลาในห้วงระยะเวลาที่ท่านจะไปทำอ่ะเท่าไหร่ นะคะหรือกรณีอื่นอันนี้ตามกรมบัญชีกลางอันนี้รอก่อนถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวไปกำหนดเพิ่มเติมให้นะคะอันนี้เราเรียกว่า แผนเราก็ต้องไปประกาศด้วยนะคะ ไปประกาศหน้าเว็บไซต์ของท่านหน้าเว็บไซต์กรมบัญชีกลางแล้วก็ไปปิดประกาศ คำว่าปิดประกาศณสถานที่ทำการเนี่ยมันดูเอาดูเชยเนาะ อย่างวิทยากรเนี่ยเอาตรงนะเข้าใจ memory ในหัวเลยนะ มันคือการไปเลื่อนกระจกกระดาษอันนึงแม็กอันนึงแล้วก็ไปเสียบ เนี่ยเข้าใจมาตลอดจำมันเหมือนเป็นความฝังจำฝังแบบฝังใจเราอะแต่จริงๆอะไอจอทีวีที่เราดูเนี่ยมันวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยมันก็ถือว่าอยู่ในความหมายของปิดประกาศได้เช่นเดียวกัน นะคะอันนี้คือต้องมีการประกาศแผน แล้วถ้าแผนเนี่ยบางอย่างเนี่ย สมมติไปซื้อ 5,000 500 200 ไปซื้อพวงมาลัยไม่กี่บาท นะคะไม่ถึง 500,000 ไม่ถึงพันอย่างเงี้ยเราต้องประกาศแผนไหมคะ หรือเราบอกว่า สมมติอย่าพึ่งมาตรา 11 เนี่ยน่ากลัวนะขอให้ไปทำ เดี๋ยวฉันซื้อสมุดแค่200 บาทฉันต้องไปประกาศแผนหรออะไรอย่างเงี้ย นะมันก็มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเป็นตึงจนท่านทำอะไรไม่ได้ นะมันก็มีข้อยกเว้นนะคะในตัวมาตรา 11 นะท่านก็ต้องไปดูว่า ข้อยกเว้นที่ไม่ต้องประกาศแผนนะท่านไปดูตอนนั้นว่าท่านเลือกใช้วิธีอะไรถ้าเป็นวิธีคัดเลือกจำเป็นเร่งด่วนนะใช้ในราชการลับอะไรพวกนี้ท่านก็ไม่ต้องไปประกาศหรอก หรือถ้าท่านใช้วิธีเฉพาะเจาะจงนะไม่เกิน 500,000 บาท อันนี้ท่านก็ไม่ต้องไปประกาศนะคะ หรือในเรื่องของการขายทอดตลาดนะฉุกเฉิน อะไรต่างๆนะอันนี้ก็ไม่ต้องขายทอดตลาดหรือการจ้างที่ปรึกษานะคะตามวงเล็บของไข่กฎกระทรวงเนี่ย อันนี้ก็ไม่เกิน 500,000 ใช้ในราชการลับนะหรือการจ้างออกแบบ นะคะที่เป็นในเรื่องในของราชการลับจำเป็นเร่งด่วนราชการลับตรงนี้ก็ไม่ต้องประกาศแผนฉะนั้นตัวการประกาศแผนเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นในมาตรา 11 ที่เขียนชัดเจนไว้ให้นะคะที่จะต้องไม่ต้องดำเนินการในเรื่องของการประกาศแผน นะคะอันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 มาดูลงดีเทลในเรื่องของตัวการกำหนดขอบเขตงานนะคะสักนิดหนึ่งนะคะการกำหนดขอบเขตงานเนี่ย มันเป็นกรณีที่การกำหนดสเปคกำหนด QR ขึ้นมานะคะแล้วก็ไปดูว่าเราต้องการอะไรนั่นแหละ เราต้องการแบบไหน เราต้องการ A ไหมเราต้องการ B ไหมเราต้องการ C ไหม นะคะแบบรูปรายการก่อสร้างคุณต้องการแบบไหน นะคะคุณก็ต้องมากำหนดให้ชัดเจนว่า เวลาที่คนที่เขาเข้ามาเป็นคู่สัญญาของเราแล้วเนี่ย เขาต้องการทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวอันนี้ส่งไม้ต่อให้ทาง นะวิทยากรอัมพวันนะคะเล่าให้